นะครับ ฮอดกระทั่งโพสต์บ่ดีแล้วก็บอกลบเด้พี่น้องครับ โพสต์บ่หูจักคว่ำแถบโพสต์แบบนี้บ่ดีบ่ดีลบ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 แม่นอีหลี
กระเมียนจ้ะ
เป่าบ่มวน
ลบป่ะฮะนี่
เป่าบ่มวนก็บอก
บอกบ่มวนก็บอกว่าให้บอกมวนๆในพวกเอ้ยหูจักคว่ำเนี่ย
มันเป็นคนที่บอกยากที่สุดอีหลีบอกสิก่อนสิฟังความเฮานี่เถียงซะก่อนเด้เถียงก่อนจังเฮ็ดเด้บอกซื่อ
คุณแดง คุณแดงสำหรับพวกเข้าพวกพ่อพวกแม่ มอบแต่สิ่งดีๆให้ลูกนะครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
อย่าให้เด้อ
โอ้ย
แจ็คมึงหมายความว่าจังไหน
มึงสิลงไปหยังมาหนีก่อน มาหนีก่อนอย่าเป่าลงไป
พี่แจ็คพี่จะเบาไป
<laughs> ก็มื้อนี้ค่ะขอแสดงความยินดีกับ พิธีกรของหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็คือพงษ์ลำเพลินนะคะ
ขึ้นบ้านใหม่
ว่า สิมาฮอดมื้อนี้ได้
แม่น
กะยุ่งยากลำบากพอสมควรห้าลังเทีย เกิดน้อยอกน้อยใจบางอย่างกะโทรไปบอกเด้อแม่ข่อยสิลงมึงสิลงไปหยังซั่นน่ะ มึงสิลงไปหยังลงเพราะเหตุผลหยังเดี๋ยวว่ากันใส่กันหลายเทียอยู่ ขันสิลงก็ให้ม่อมปีก่อนจังลง อย่าสิมาลงกลางคันแบบนี้บ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็คือบอกตลอดแต่ห่างจากกับขั้นแจ้วขั้นเจียวมันบอกยากอีหลีเด้
ความฟังดี
คันแม่นอยู่ใกล้ๆนี่คันบ่แม่นแบบว่าทักหานั่นสิซับบักกวากเลยมันค่ะ มันยังบ่อยู่ให้ซับบักกวากเทียเด้
สับประกอบ
เออ
ภาษาอีสานมันละคำบ่
แม่นตัว ภาษาอีสานซับบักกอกนี่ก็เอิ้นว่าซับบักกอกนะคะกับยินดีในความสำเร็จ ถือว่าเป็นลูกชายอีกผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ในวงการหมอลำก็คือ หมอลำใจเกินร้อยเฮา
ใจเกินร้อย
แม่นค่ะ
บอยสิริชัยครับ
อันนี้บ่เป็นบ้านหลังแรกเด้พ
แม่นี่หลังที่สอง
ธินกร หลังที่สองค่ะหลังแรกอยู่ไสก่อพง
ครับ
อยู่หนองทุ่งมน
แม่นครับอยู่หนองทมนไกลๆนี่แหละประมาณ5 โล
อันนี้หลังที่สองพี่น้อง
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงผู้ค่อย
พี่น้องแฟนเพลงครับ
support
ครับ
ผู้ค่อยซอยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจพระเอกอ้วนพิธีกรพงษ์ลำเพลิน
ครับ
ที่ ได้มาจนถึงฟังปันเมื่อนี้นะคะสิเฮ็ดอีกบ่นี่เฮียนแล้วไปนี่
ครับ
ฮะ
แล้วเอาลาซ้ำนี่ล่ะ
อันเมียเดี๋ยวเสียวอีกบ่
เดี๋ยว
<laughs>
แม่ เมียใส่ว่าท่านใดจะค้นเจ้าหัวบอกไปทั่วทีบ
เอาบ่แม่น แม่อยากผูกแขนแม่ย่ำใดมึงสิเปิดตัวเอา โสดบ่ได้ดอกเบิ่งหน้ามันเข้าป่าเบิดแล้ว มันสิมาโสดหยังลูกผู้หนึ่งบ่แห้งหรอก
เดี๋ยวแจ็คกี้หยุดแจ็คกี้
เปิดตัวไม่ได้มันจะตีกัน
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตก่อนเอาไม่ลงมานี่ แจ็คกี้หยุด
มาเอาไม้น้ำแม่ก็ได้เจ๊กี้มาเอาไม้ในมือก่อนนั่น
รู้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  เจ้าจะเอารุ่นไหน
แจ็คกี้
มีทุกเพศทุกวัยเอารุ่นไหนชุ่มได้เงินเดือนแล้วก็มีเอาวะ
เดี๋ยว
แจ็ค
แจ็คกี้มือนี้ไอ้ไป
เริ่มอายุเท่าไหร่แจ็คอายุเท่าไหร่
โอ้ยอาทิตย์คืนเราไป
ลองเพลงเลยดีกว่า
มึงอย่าเฝ้าร้องเขาอวยพรท่านแล้วอยู่
ฮะ
เขาอวยพรท่านแล้วอยู่
เอออวยพรต่ออวยพรต่อ
วันนี้เดี๋ยวอยู่ว่าอยากได้ฮอตพรหรือร้องเพลงเลย
เอาคุณแดง นางเอกแดงพรชิตานะครับ
ว่า บ่แม่นมันมีเห็นคดีหลายนะมันก็เลยบ่อยากเว้าเรื่องนี้อีดีว่า
บ่ต้องเบาเงา เอาสิ่งดีๆให้ลูก
<laughs> แม่น แม่นค่ะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง บ้านหลังนี้อยู่แล้วก็ให้มั่งมีสีสุขให้ลมเย็นเป็นสุขนะคะ ต่อไปไพ่อนาคตข้างหน้ามันต้องมีอยู่แล้วนะเมียน่ะมันบ่มีน่ะเป็นไปบ่ได้ผู้ใดสิอยู่เป็นโสดเป็น
เออ
ครับ
ไปบ่ได้มันต้องมีลูกมีเมีย
อืม
อืม
ก็อยากเห็น <laughs> มึงอึ้งกันจ้ะ
อหย่างแดง
มันเมีย แจ็คกี้อย่าเป่าอย่าเป่าเด้อ
เออ
ให้ลำนำเรื่อยๆน่ะล่ะมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะก็
ครับ ครับ
ขอให้เจริญเจริญ ในหน้าที่การงานนี่แหละก็อยู่น้ำกันหมอลำเจกันลอยอยู่น้ำไปจนกว่า
จนกลัวเมียสิฆ่าตายเหรอฮะ
จนกว่า จะ
เมียสิฆ่าตาย
บ่ต้องหนีจากกันอยู่น้ำกันฮักกันแพงกันนั่นสิล่ะย่ำแม่บอกอีหยังแม่สอนอีหยังโดยเฉพาะหัวหน้าบอกสอนเนี่ยมึงก็เอาเนี่ยปลาลังเทีย
ครับ ครับ
อาลังเทียคันเจียวคันเจียวพี่น้องอีหลีเป็นคนที่ คือแบบว่าพระเอก พิธีกรพงษ์ลำเพลินเนี่ยสิเป็นคนที่ เชื่อมั่นในความคิดของเจ้าของเกินไปบางเทื่อ